สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนมีส่วนผสมแค่3อย่างแค่นั้นนะคะซึ่งจะช่วยลดฝ้าช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสม ของเราตัวแรกเราจะใช้สมุนไพรพอกหน้านะคะใครจะใช้สมุนไพรพอกหน้าตัวไหนได้เลยนะคะที่สามารถลดฝ้าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผงธนาคารหรือผงมะขามหรือผงมะขามป้อมหรือผงขมิ้นนะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะส่วนตัวจะใช้ผงตัวนี้นะคะซึ่งเป็นผงที่ลดฝ้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านบังกลาเทศนะคะ ในส่วนที่ไทยก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะในส่วนของผงตัวนี้เนาะเราจะใช้ผงพอกหน้านะคะอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยเนาะทั่วหน้าพอนะคะเลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้นะคะใครมีเจลสดจะดีมากๆเลยนะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะใครไม่มีก็ให้ใช้เป็นนมรสจืดแทนได้เลยนะคะในช่องของต่างประเทศเขาจะชอบใช้มากเลยนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบเนาะสรรพคุณของน้ำกุหลาบก็จะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะลดอาการเกิดสิวนะคะแล้วก็ลดอาการอักเสบของสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระจุดด่างดำช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบเนาะเราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะนมจืดก็ใช้ไปเลยนะคะ 2-3 ช้อนชาหรือเรากะเอาอัตราส่วนตรงนี้นะคะไม่ข้นหรือไม่เหลวนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะถ้าเขาข้นแบบนี้ให้เติมน้ำกุหลาบลงไปอีกนะคะถ้าใครใช้นมก็ให้เติมนมลงไปอีกนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็ล้างช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เขาจะเย็นหน้ามากๆเลยนะคะทุกคน เพราะเขามีเกลียวว่านหางจระเข้นะคะ ถ้ามีเกลียวสดจะดีมากๆเลยนะคะสูตรพอกหน้าแนะนำให้ใช้เป็นเกลียวสดจะดีกว่าเกลียวสำเร็จรูปนะคะ ไม่ได้ปั่นไว้ใช้ค่ะส่วนตัวก็เลยหมดก็เลยต้องใช้เจลสำเร็จรูปนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ